ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox นะครับผมแบบ YouTube นะครับ YouTube Tycoon นะครับผม อันนี้เราก็จะมาเริ่มที่ สี่พัน นะครับผู้ติดตามนะครับ เพราะว่า ผมอัดไปตอนแรกนะครับ มันจอดำนะครับผม อันนี้ก็มาเริ่มเล่น สี่พัน เลยนะครับผม แบบนี้นะครับแล้วก็ให้เรามา กดที่คอมนะครับ มันก็จะปั๊ม sub ให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา sub นะครับมาอัปเกรดคอมนะครับ อัปเกรดของในห้องนี้นะครับ แล้วก็เงินนะครับเอาไปซื้อนะครับ มันจะเป็นกล้องนะครับ GoPro นะครับ เอาไว้ถ่ายนะครับ เราก็กดคลิกรัวๆมันก็จะได้ sub มานะครับผม อันนี้ก็จะเป็น กดนะครับ มันก็จะได้ sub มานะครับ sub ก็จะอยู่ตรงข้างบนนะครับ มันเขียนว่าสมาชิกนะครับผม เราก็จะได้ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนะครับ ในเวลาหนึ่งวินะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตอนแรกนะครับผม สี่พัน sub นะครับ นี่นะครับ บ้านก็ยังไม่มีอะไรนะครับผม เพราะว่าเพิ่งเล่นเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราก็มาสามหมื่นแล้วนะครับ เพราะว่าผม ตัดนะครับ มันจะยาวนะครับ ผมก็จะทำตั้งแต่นะครับ สี่พันนะครับ ไปจนถึงล้านไม่ใช่นะครับร้อยล้านนะครับร้อยล้าน sub นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มอยู่ที่สี่หมื่นแล้วนะครับ พอสี่หมื่นพอถึงแสนนะครับ มันก็จะมีโล่เงินนะครับ ให้เราอัพนะครับ อันนี้เราก็จะตัดต่อไปนะครับ คอมแล้วก็อัปเกรดมาแล้วนะครับผม ผมก็จะไปยาวๆนะครับ จนกว่าจะครบร้อยล้านนะครับผม ตอนนี้ยอด sub ก็สี่หมื่นกว่าแล้วนะครับผม อันนี้เราก็ตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม พอผมตัดเสร็จแล้วผมก็จะไปอัปเกรดบ้านต่อนะครับ เพราะว่าบ้านเรายังไม่ทันได้เสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็น sub นะครับห้าหมื่นนะครับ ให้เรามาอัพนะครับ เป็นลิ้นชักนะครับ อันนี้เราก็จะได้เงินมาสามพันแล้วนะครับ เราก็จะมาอัพเครื่องอันนี้นะครับ เครื่องทำเงินนะครับ dropper นะครับ น่าจะใช่นะ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มาตัดต่อต่อนะครับผม ตอนนี้แล้วก็แปดหมื่นแล้วนะครับผม ก็อีกนิดนึงนะครับ ก็จะถึงแสนแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงหนึ่งล้านแล้วนะครับผม อันนี้เราก็ปั๊มไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าเรามีกล้องด้วยนะครับ กล้องมันก็จะเพิ่มยอด sub นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโล่ทองนะครับ ให้เราอัพนะครับหนึ่งร้อยไม่ใช่นะครับหนึ่งล้านนะครับ นี่เราก็จะได้โล่ทองมาครับ โซฟาต้องใช้นะครับหนึ่งล้านสองแสนครับ อันนี้ก็มาถึงล้านสี่แล้วนะครับ แล้วก็จะตัด ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายอด sub มันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมใหม่แล้วนะครับผม แล้วก็จะอัพคอมได้นะครับ อันนี้ก็สี่ล้านแล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงสิบล้านแล้วนะครับ ผมก็จะตัดไปจนถึงสิบล้านแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับสิบล้านแล้วครับ ตอนนี้ เราก็จะไปอัพโล่สิบล้านเลยนะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่าสิบล้านมันก็จะสวยขนาดไหนนะครับ สิบล้านก็น่าจะเป็นโล่เพชรนะครับ อันนี้ก็มีโล่เงินกับโล่ทองแล้วนะครับ นี่นะครับโล่โล่เพชรนะครับ แล้วก็ได้มาสามโล่แล้วนะครับ ก็อีกโล่เดียวนะครับ เป็นโล่ร้อยล้านนะครับ ผมก็จะเล่นไปน่าจะ อีกไม่รู้นะครับ ว่าจะเล่นกี่ล้าน นี่นะครับ เราก็จะสามารถจ้างพนักงานมาได้นะครับ ตัดต่อนะครับ ก็จะได้ยอดซับครับ คนแรกน่าจะได้แปดร้อยนะ คนที่สองได้พัน ห้านะครับ ใช่ไหม พันห้าครับ คนที่สามแปดแสนนะครับ แปดแสนห้านะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ได้มาสองคนแล้วนะครับ ก็จะตัดไปจนมีครบแล้วนะครับ อันนี้เราก็มาตัดต่อต่อนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคอมใหม่แล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ยี่สิบสาม ล้านซับนะครับ นี่ครับ ตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ ต่อวินะครับ ก็ถือว่าเร็วกว่าเดิมมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ค้อนครับ อันสุดท้ายนะครับ แปดแสน เจ็ดแสนครับ ผมบอกเลยนะครับว่า ผมอัพผิดนะครับ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ขวาน เป็น ค้อนทองครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงหนึ่งร้อยล้านแล้วนะผม อันนี้ก็จะเป็นโล่ร้อยล้านนะครับ นี่นะครับ โล่ร้อยล้านนะครับ โคตรสวยนะครับ นี่นะครับ โล่ร้อยล้านนะครับ ผมก็จะมารีวิวบ้านนะครับ ที่ผมได้อัพไปนะครับ จนร้อยล้านนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้เก็บเงินเลยนะครับ ผมปั๊มซับอย่างเดียวนะครับ มันก็เลย บ้านไม่ค่อยเสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีวี อันนี้ก็เป็นโซฟานะครับ นี่ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ อันข้างนอกก็อัพหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมที่ผมบอกว่าเป็นขวานนะครับ ไม่คุ้มเลยนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้เงินเราก็มีอยู่หกแสนครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นบนนะครับ ชั้นสองนะครับ ชั้นสองก็จะเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็ ห้องรับแขกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พวกของตกแต่งนะครับ แล้วก็มาอัพต่อนะครับ ก็แพงมากเลยนะครับ นี่นะครับ รอบๆ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็แพงมากเลยนะครับ นี่ครับ อ่าง อ่างน้ำทองนะครับ ล้านหนึ่งเลยนะครับ คือจะแพงมากเลยนะครับ ของตกแต่งสามหมื่นเลยนะครับ ก็มันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละชั้น อันนี้ก็จะเป็น ตรงผลิตเงินนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่พืชนะครับ พืชผมก็ซื้อไปนะครับ เพราะว่ามัน มันก็ถูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสามนะครับ ชั้นต่อไป เรามีสี่ชั้นนะครับ บ้านหลังนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องโล่นะครับ ถ้าเราจะซื้อ ซื้อโล่ทองนะครับ ก็หนึ่งล้านบาทครับ นี่นะครับ พนักงานนะครับ ผมก็มีแค่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องซื้อ youtuber นะครับ ที่เรา เอามานะครับ ตอนแรกนะครับ เราก็จะสามารถใช้เล่นได้นะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงนะหรือแพงไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะครับ ลิฟต์ก็จะสามแสนครับ แพงขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นสุดท้ายผมก็ทำอันนี้ครบแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ทำต่อนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครชอบนะครับ ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีก็บ๊ายบายครับ